ผมได้ฟังเสียงสะท้อนจากคุณผู้ชมได้ฟังเสียงสะท้อนจากหลายๆเพจที่นําเรียนกันมาผมเคยพูดคํานี้ใช่ไหมผมเคยพูดคํานี้ใช่ไหมผมพูดมาตลอดว่าโควิด1 9เนี่ยมันไม่มีใครไม่ได้รับผลกระทบตอนแรกตอนรัฐออกมาตรการ5,000เนี่ยก็ไปบอกว่าจะช่วยคนที่ได้รับผลกระทบจริงๆมีคาว่าจริงๆด้วยนะ ได้รับผลกระทบจริงๆคือมันไม่มีหรอกอย่าไปพยายามสร้างคําพูดที่แบ่งแยกว่ามันมีคนเดือดร้อนกับมีคนไม่เดือดร้อนมันไม่มีคนเดือดร้อนจริงๆหรอกมันมีแต่คนเดือดร้อนนั่นแหละมันไม่มีใครไม่ได้รับผลกระทบเพราะอะไรมีคนเนี่ยมาฟ้องผมเยอะบอกว่าที่ธนาคารเนี่ยพยายามจะออกมาตรการต่างๆเข้ามาช่วยเหลือพวกเขาก็เดินทางไปติดต่อที่ธนาคาร มีหลายคนที่ธนาคารสัมภาษณ์แล้วบอกว่าคุณไม่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นี่นะฮะธนาคารสัมภาษณ์แล้วมีข้อสรุปบอกว่าคุณไม่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นี่คนที่เขาไปให้สัมภาษณ์เขาก็งงว่าเอา้าแล้วมาแบบนี้ได้ยังไงนะฮะตอนนี้กำลังเป็นกระแสะมาก และกำลังจะมีการเคลื่อนไหวของภาคประชาชนเนี่ยนะครับไปที่ทําเนียบรัฐบาลด้วยคุณผู้ชมรอฟังดีๆแต่วันนี้เหมือนจะมีข่าวดีเล็กๆเพราะว่าเพราะว่ามีมาตรการในการช่วยเหลือจากธนาคารของรัฐนะของรัฐอย่างธนาคารอมสินนะเดี๋ยวผมให้ดูนี่ก่อนดีกว่าอันนี้เป็นเป็นทนายรณรงค์รู้จักไหมฮะทนายที่ใส่เสื้อสีขาวๆครับเขา ออกมาเคลื่อนไหวแคมเปญน,นี้ช่วยเหมือนไม่ช่วยพักเงินต้นไม่พักดอกเออคุณผู้ชมว่าไงครับช่วยเหมือนไม่ช่วยพักเงินต้นไม่พักดอกอ่าคุณผู้ชมมาดูนะฮะมาดูก่อนว่าฝั่งของทนายรณรงค์เนี่ยเขาเคลื่อนไหวอะไรในประเด็นนี้นะเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมเขาติดแฮชแท็กเลยนะฮะว่า ขอนายกพักนี้เงินต้นดอกเบีย้ยธนาคารปัญหาลูกจ้างธุรกิจท่องเที่ยวที่ประกันสังคมไม่จ่ายโควิด19คุณรณรงค์บอกว่าในวันพรุ่งนี้นะครับในเวลา10โมงเช้าก็คือวันที่2เมษายนณธรรมเนียบรัฐบาลทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมจะเข้ายื่นหนังสือถึงบลเอกประยุทจ,จันโอชานายกรัฐมนตรี และผู้หนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 หรือว่าสอบคอเพื่อขอให้มีคำสั่งห้ามธนาคารหรือสถาบันการเงินในประเทศรับชำระหนี้ช่วงวิกฤตโควิด COVID -19 โดยไม่ถือว่าผิดนัดชำระหนี้ทุกวงเงินสินเชื่อโดยไม่มีเงื่อนไขและขอให้มีคำสั่งสำนักงานประกันสังคม ขยายหลักเกณฑ์คนว่างงานช่วยลูกจ้างภาคธุรกิจท่องเที่ยวหรือธุรกิจอื่นที่ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกับหลักเกณฑ์ของกระทรวงการคลังจากมาตรการเราไม่ถิ่นกันเพราะปัจจุบันประกันสังคมไม่จ่ายเงินช่วยเหลือหากว่างงานจากกิจการที่รัฐไม่ได้สั่งปิดและจะไปของเงินจากกระทรวงการคลังก็ไม่ได้จึงนําความเดือดร้อนของประชาชนมาขอให้ท่านนายกรัฐมนตรีได้ดําเนินการ เนี่ยับคุณผู้ชมดูแบนเนอร์ที่ทีมงานธนารุนรงค์เขาจะไปพบกับนายมตรีที่ทำเนียบรัฐบาลวันพรุ่งนี้ช่วยเหมือนไม่ช่วยผมอยากถามคุณผู้ชมแบบนี้ว่าคุณผู้ชมเนี่ยณขณะนี้มีประสบการณ์กับสถาบันการเงินอย่างไรบ้างที่ธนารุารงค์บอกว่าช่วยก็เหมือนไม่ช่วยธนารณรงค์ขอแบบนี้เลยนะครับว่า ั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไปไม่รู้แหละว่าจะยาวไปถึงขนาดไหนจะสามเดือนไปก่อนหรือจะรอให้โควิดมันจบลงลูกหนี้ทั้งหลายไม่ต้องชำระหนี้เลยนะครับงดชำระหนี้ไปก่อนทั้งดอกทั้งเงินต้นและถ้าลูกหนี้ที่เป็นชาวบ้านไม่ไปชำระเงินกู้ทั้งหลายเนี่ยนะครับก็ไม่ถือว่าเป็นการผิดชำระนี่คือข้อเสนอของทนายรณรงค์ นี่ฮะแล้วบอกว่าบรรดาลูกจ้างประกันสังคมมาตรา33%ที่ปิดไปซึ่งไม่ได้เกิดมาจากคําสั่งของรัฐเนี่ย<ๆ>เขาก็จะไม่ได้เงินธานาดุลรงก็บอกว่าอยากให้เขาไม่ได้เงินแบบโครงการเราไม่ทิ้งกันเดือนละ5,000บาท3เดือน1 5 0 0 0บาทด้วยนะคุณผู้ชมคิดว่าไงครับสิ่งที่ธานาดุลนรงนําเสนอออกมาเนี่ยเว้นไปก่อนเลยเพราะตอนนี้เมื่อเราไปตรวจสอบหลายธนาคารเนี่ยนะครับ ก็ไปพบว่ามันมีเงื่อนไขอะไรแตกต่างกันไปหมดวันนี้อาจจะใจชื้นขึ้นมาหน่อยนะฮะคุณผู้ชมได้เห็นข่าวยังฮะอาจจะใจชื้นขึ้นมาหน่อยข่าวของธนาคารอมสินนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูหน้าข่าวของธนาคารอมสินนะจะได้เห็นไปพร้อมๆกันเอาจจะใจชื้นขึ้นมาสักนิดนึงนะครับว่าว่าธนาคารอมสินเขาออกมาตรการในการช่วยเหลืออย่างไรบ้างเ่ะเข้าไปดูหน้าเว็บไซต์เลยนะฮะไปดูพร้อมๆกันเลย นะครับดูธนาคารอมสินนะธนาคารอมสินก็บอกว่าเขาพักหนี้ให้โดยอัตโนมัติคือไม่ต้องไปทําเรื่องอะ่ะแต่เขาก็มีเงื่อนไขนะธนาคารอมสินพักชําระต้นแล้วก็ดอกเบี้ยด้วยนะครับอัตโนมัติเลยสามเดือนไม่ต้องไปลงทะเบียนนะไม่ต้องไปลงทะเบียนเ,เรื่องนี้เปิดเผยโดยคุณชาติชายพระยุหะนาวีชัยนะครับ ผู้มนวยการธนาคารอมสินบอกว่าเอาและก็าจากสถานการณ์โคโรนาไวรัสพันธุ์ใหม่เนี่ยนะล่าสุดธนาคารอมสินออกมาตรการช่วยเหลือลูกค้าสินเชื่อเป็นการเพิ่มเติมด้วยโครงการช่วยเหลือด้านสินเชื่อสําหรับลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบโดยธนาคารจะดําเนินการพักหนี้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยให้อัตโนมัติเป็นเวลาสเดือนให้กับลูกค้าเงินกู้ทุกรายที่มีสถานะชําระปกติจนถึงมีหนี้ค้างชําระไม่เกิน3เดือน ก็คือลูกค้าประวัติดีนะครับเขาจะพักให้เลยณวันที่3ามมีนาคม2563สําหรับลูกค้าสินเชื่อบุคคลสินเชื่อเคหะที่มีเงินต้นคงเหลือไม่เกิน3ล้านบาทและสินเชื่อ SME ที่มีเงินต้นคงเหลือไม่เกิน20ล้านบาทซึ่งจะมีผลตั้งแต่วันที่1เมษายนถึง30มิถุนายนนะครับนะฮะคือมันก็เหมือนอัตโนมัตินะฮะคุณผู้ชมครับแต่ว่าถ้าเป็นสินเชื่อ นะถึงเชื่อเคหะที่มีเงินต้นเกินสามล้านอันนี้เขาไม่พักหรือเปล่าเพราะเขาบอกว่าไม่เกินสามล้านเขาพักให้ถ้าเป็น SME เนี่ยต้องไม่เกินยี่สิบล้านเอาถ้าเกินยี่สิบล้านไม่พักให้หรือเปล่าแล้วก็ต้องเป็นลูกค้าชั้นดีนะครับนอกจากนั้นสําหรับลูกค้าที่ถือบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดธนาคารออมสินช่วยลดอัตราการผ่อนชาระขั้นต่ําในปี63ถึงปี64จากเดิม10ของยอดเงินที่เรียกเก็บหรือ5%เ ให้เหลือ5%นะครับของยอดเงินที่เรียกเก็บจากนั้นในปี65ให้ชําระในอัตรา8%ของยอดเงินที่เรียกเก็บและปี66อัตราผลชําระขั้นต่ำนะครับอยู่ที่10%ของยอดเงินที่เรียกเก็บนะครับอันนี้เป็นของธนาคารอมสินมีคุณผู้ชมบอกว่าทออสอน่าจะเอาอย่างนะครับก็ถามคุณผู้ชมเลยละกันว่าเออแล้วทอสอเป็นยังไงเอออัปเดทใี่ผมสร้างอยสิ ทออสอมเป็นยังไงนะครับถึงบอกว่าทําไมทอสอสเขาไม่ทํากันแบบนี้นะครับเห็นไหมตอนนี้เริ่มประสบปัญหานะครับผมเชื่อว่าสองสามวันหลังจากนี้คนจะพูดถึงเรื่องหนี้เนี่ยเยอะขึ้นว่าเฮ้ยถ้าจะช่วยกันก็ช่วยจริงๆสิไม่ใช่มาช่วยกันแบบเหมือนไม่ช่วยเออบอกว่าไม่เก็บเงินต้นให้เก็บแต่ดอกคนมันก็ลําบากอยู่ดีคนหนี้ก็เหมือนเดิม นะก็ผ่อนแต่ดอกเงินต้นก็ไม่ลดนะฮะนี่ฮะคุณผู้ชมครับก็ส่งความคิดเห็นเข้ามาได้ผมก็อัปเดตข่าวสารที่สำคัญให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับ